สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นบาคาร่านะครับวันนี้เจอผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เจอผมที่ ช่องทางเดิมนะครับ ที่เพจบาคาร่าไทยแลนด์ครับนะครับ วันนี้ก็ไปเจอ เหมือน คอมเมนต์หนึ่งแล้วกัน นะครับ เขาบอกว่า มีทุน300นะครับ ทุน300จะเล่นยังไง นะครับ โอ้โห โจทย์นะครับ วันนี้บาคาร่าทุน300นะครับมาดูครับว่าทุน300นะครับ จะเล่นยังไงนะครับ สิ่งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นทุกครั้งนะครับ3สิ่งที่ผมเคยบอกประจำนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ3สิ่ง ที่ควร รู้ ก่อนเล่นทุกครั้งเนาะ นะครับ อย่างแรกนะครับ เป้าหมาย เนาะ อย่างที่2คือการเดินเงิน นะครับ อย่างที่3คือเทคนิคที่ใช้นะครับ ผมอธิบายตลอดนะครับว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ เป้าหมายมาขยายความคำว่าเป้าหมายนะครับ เป้าหมายคืออะไรนะครับ คือนะครับ กำไรนั่นเองนะครับ กำไร แล้วก็ขาดทุน นะครับ ที่สำคัญ2อย่างนี้นะครับ เป้าหมายของการเล่นบาคาร่านะครับ ใช่ไหม หรือว่าจะเถียงผม จะเล่นเอามันมันก็ไม่ได้ คนเรามันต้องเล่นเอากำไรอยู่แล้วนะครับ แล้วกำไรเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์จะปลอดภัยนะครับสำหรับผมนะครับที่เคยเจอตลอดเลยนะครับ ทุน300ใช่ไหมครับ มันจะมีประเภท ที่1ครับ อยากได้กำไร 200% นะครับ ก็คือ กำไร 200% ของ300ก็เป็น600ใช่ไหมครับ แล้วก็ประเภทที่2นะครับกำไร300นะครับ ทุน300อยากได้กำไร 100% นะครับมีเห็นเยอะแยะนะครับ กำไร 100% ของ300คือ300นะครับ ใช่ไหมเอ้ยถูกละ ส่วนประเภทที่4ประเภทที่3นะครับ ทุน300ทีเนี้ย พวกนี้เขาจะเอากำไรแค่ 10 ถึง 50% นะครับ 10% ของ 300 คือ 30 นะครับ 50 ก็คือ 150 นะครับ 3 5 15 นะครับ 30 ถึง 150 นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยแล้วกันว่า ถ้าเราเอากำไร 200 ตรงนี้ 200% นะครับ โอกาสที่จะเสียค่อนข้างเยอะนะครับ โอกาสสูงนะครับ โอกาสที่จะเสียสูงมากนะครับ แล้วทีเนี้ย 100% ล่ะ 100% เนี่ยก็ยังสูงนะครับ สูงเหมือนเดิมนะครับ โอกาสความเสี่ยงยังสูงนะครับ ก็คือยิ่งเอากำไรเยอะตรงนี้นะครับ ความเสี่ยงก็ยิ่งจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมจะเป็นพวก 10% นะครับ พวกที่ไม่หวังเอากำไรเยอะนะครับ เอาแค่นี้นะครับ แค่ 30 ถึง 150 ผมก็พอใจแล้วนะครับ พอรู้จักเป้าหมายแล้วนะครับ สิ่งที่2ที่เราควรมีคือนะครับ การเดินเงินนะครับ สิ่งที่2นะครับ การ เดิน เงินนะครับ การเดินเงินก็มีมากมายหลายแบบนะครับ จะมีแบบ 1 3 2 4 นะครับ แล้วก็จะมีแบบ มาติงเกลนะครับ ที่เดินทบเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ลาบูแชร์นะครับ แล้วก็ยังมีแบบกลิ้นนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายครับ ประมาณ 7 แบบนะครับ การเดินเงินนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาเดินสอนวิธีการเดินเงินแบบ 1 3 2 4 แล้วกันนะครับ เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะ ง่ายแล้วก็โอกาสเสี่ยงมีน้อยนะครับ ถ้าเราถูกไม้1กับไม้2เนี่ย เลิกก็ได้นะครับ กำไรเรามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าถูก2ไม้นี้นะครับ อีก2ไม้หลังผิด ยังไงเราก็มีกำไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง อ้าว เดี๋ยวนะ เดินเงินแบบ 1 3 2 4 1 3 2 4 นะครับ ทุน300นะครับ ทุน300นะครับ 1หน่วยของ30นะครับ ผมจะให้เป็น40แล้วกันนะครับ 1หน่วยนะครับ เท่ากับ 40 นะครับ ดังนั้น ถ้า 3 หน่วยนะครับ ก็คือ 4 3 12 ใช่ไหมครับ 120 นะครับ 2 หน่วยตรงนี้ก็คือ 80 นะครับ ใช่ไหม 4 หน่วยตรงนี้ 4 4 16 160 นะครับ การเดินเงินจะเดินแบบนี้ ถ้าเราถูก 2 ไม้เรามีกำไรอยู่ 160 นะครับ เราได้กำไรเกิน 50% ละ มากกว่า 50% ละ โอเคละตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยพอเราผิดไม้ 3 เนี่ย 160 เนี่ย เราก็ยังเหลือกำไรอยู่ 80 บาทนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวการเดินเงินก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าถูกนะครับ จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าผิด นะครับ ถ้าผิดนะครับ ให้เรากลับมาเริ่มไม้ที่ 1 นะครับ 1 หน่วยตลอดนะครับ ถ้าถูกนะครับ แล้วผิดไม้นี้นะครับ ไม่เล่นไม้ 4 เราไม่ต้องเล่นนะครับ เรากลับมาเริ่มต้นไม้ที่ 1 ใหม่ นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค จากการเดินเงินเรียบร้อยข้อ 2 นะครับ ข้อที่ 3 ใช่ไหมทีเนี้ย ข้อที่ 3 นะครับ เทคนิคการเล่น นะครับ วันนี้ผมจะใช้สูตรเจาะ ไข่แดงแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เทคนิคเจาะไข่แดงนะครับ เจาะไข่แดงครับ ตัวนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ มันใช้ยังไงนะครับ เราจะดูแค่ผลชนะ 3 ใบกับ 2 ใบนะครับ แค่นี้นะครับ ชนะ ฝั่งแดง 3 ใบเล่นน้ำเงินนะครับ แดง 2 ใบนะครับ เล่นแดง น้ำเงินชนะ 3 ใบเล่นแดง น้ำเงินชนะ 2 ใบเล่น player ประมาณนี้แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องดูแต้มไม่ต้องดูอะไรนะครับ โอกาสที่มันจะมีกำไรนะครับ โอกาสที่ประสบผลสำเร็จ 70% นะครับของ SA เกมนะครับ ส่วน CT85 อยู่ที่ 82.5 นะครับ โอเคนะ หลังจากที่เรารู้ทั้ง 3 สิ่งแล้วนะครับ เข้าเรื่องดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปที่ อันนี้เลยแล้วกันลืมแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อธนงศักดิ์วชิระศิรินะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากรู้อยากแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับ ก็สามารถแอดมาได้นะครับ ที่ Facebook ตัวนี้เลยนะครับ โอเค เรามีทุนอยู่ 301 บาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เว็บ 123bet Company นะครับ ใครที่สนใจนะครับกำลังมองหาเว็บตรงเว็บใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถสมัครผ่าน หน้าเว็บได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่ม LINE นะครับ ที่แจกเทคนิคต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สักครู่นะกลุ่มนี้ครับ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถแอดมาได้นะครับ ส่วนรูปนะครับตัวนี้นะครับ แจกฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ เข้ากลุ่มแล้วได้รับ รูปไปใช้ฟรีๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูใน step 1324 กับเทคนิคเจาะไข่แดงนะครับ ว่ามันใช้ได้ผลไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกใช้ที่คาสิโน SA นะครับ คาสิโน SA นะครับลืมบอกวิธีการเลือกห้องวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการเลือกห้องนะครับ สังเกตดูห้องที่เขาให้ไม่เหวี่ยงนะครับ ตรงนี้นะครับ พวก3ตัดเนี่ยเขาให้ตัดแบบนี้เนี่ยเหมาะมากนะครับ2ตัด3ตัดอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแบบนี้เนี่ย เหมาะเลยเนี่ยห้องแบบนี้เนี่ยห้องแบบนี้เนี่ยเหมาะนะครับ เนี่ยห้องนี้ก็เหมาะแต่ว่ามันออกแต่ช่วงต้นละช่วงปลายๆมันไม่ค่อยมีไม่น่าเล่น นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปห้องต้นๆแล้วกัน มาห้อง E3 แล้วกันนะครับ มา E3 นะ บาคาร่า E3 นะครับ ไม้แรกเราเดิน1หน่วยคือ40เนาะใช่ไหม เดี๋ยวมาดู40เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน40 120 80 160เนาะโอเค อ่ะเรารอก่อนนะครับตอนนี้นะครับน้ำเงินชนะด้วย3แต้มนะครับ ไม้แรกนะครับรอก่อนนะครับรอสูตรเข้าก่อนนะครับ ชนะ6แต้มเนาะในรูปบอกอะไร player ชนะ3ใบนะครับดังนั้นเขาบอกให้เล่น banker ตัวนี้นะครับ เอามาดูกันว่ามันเข้าไหมนะครับ banker เปลี่ยน dealer นะครับรอสักครู่นะครับ ทำไมเขาไม่มีเสียงวะ ทำไมมันไม่มีเสียง dealer มันไม่มีเสียง มีเสียงยัง โอเคมีเสียงละโอเค อย่างนี้หน่อย เดี๋ยวว่าผมตัดต่อไม่ได้ตัดต่อนะครับเล่นให้ดูสดๆครับ เมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วยแต้ม
หยุดการพนัน
สามใบเนาะ น้ำเงินชนะ 3 ใบนะครับ
ไม่มีการพนันในเกมนี้
น้ำเงินชนะ3ใบเมื่อกี้ผมบอกอะไรนะไป banker เนาะ โอ้โห player 9เลยครับตอนนี้ player เหลือ4นะครับ banker มาไหมตามเทคนิค ตามเทคนิคเราบอกว่ามันจะออกแดงนะครับ ไม่รู้มันจะมาไหมโหมาจริงๆครับ ตอนนี้ banker ชนะด้วย 6 แต้ม
เจ้ามือหก
3 ใบนะครับ
ผู้เล่นสี่เจ้ามือชนะ
แดงชนะ 3 ใบนะครับ
เริ่มการพนัน
แดงชนะ 3 ใบมาดูครับ แดงชนะ 3 ใบนะครับ เล่นน้ำเงินตรงนี้นะครับ ไม้แรกเราคือ 40 เนาะ เล่นง่ายๆครับ ถ้ามีกำไรสัก
การพนันเสร็จสมบูรณ์
10-20% เนี่ยลุกได้ก็ดีนะครับ ผมเคยมีคนถามผมตอนเล่นอ่ะเขาบอกว่า เว็บที่มีโปรโมชั่นดีไหม มันก็ดีนะ แต่ว่าในความคิดผมอ่ะ คนเราอ่ะถ้ามันเล่นจริงๆอ่ะ
การพนัน
ผมว่าโปรโมชั่นมันไม่ค่อยเกี่ยวหรอก ถ้ามันมีโปรปุ๊บเนี่ย ไหนจะ turn กี่เท่า นู่นนี่นั่นอีก turn กี่เปอร์เซ็นต์อะไรโหเยอะแยะ player ผมมี2นะครับ ตอนนี้6แต้มครับ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่า คนเล่นจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ สวยนะครับ มาแล้วนะครับ
ผู้เล่นหก
player ชนะ2 ใบนะครับ
เจ้ามือสอง
ไม้แรกเรามาแล้วนะ
ผู้เล่นชนะ
1นะครับ ทีนี้3นะครับ
เริ่มการพนัน
ชนะ 6 แต้มนะครับ2ใบ player ชนะ2ใบนะครับ ตาม player นะครับ1 3นะครับ4 3 12ใช่ไหมโอเคเนาะ
การ
อ่ะ120 120นะครับ ไม้ที่2ถ้าได้ไม้2ก็ลุกเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นให้ครบ4ไม้นะครับ ได้ไม้2เราอาจจะ เริ่มเล่นไม้1เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นครบ4ไม้นะครับ ก็ดูเอาแล้วกันว่าจังหวะเขาไพ่มันน่าเล่นไหมนะครับ
การพนัน
เป็นไงเอ่ย ผมจะไม่เล่น all in ไม่เล่นทบนะครับ ผมจะเล่นแบบมีสตินะครับ พูดผิด สวยครับพี่6ครับกง คู่5ครับบอร์ด เอทได้กงได้ลูก8หลังนะครับ ชนะ3ใบนะ แดงชนะ 3 นะครับ
เจ้ามือแปดผู้เล่นหก
ตอนนี้ เราลบไปแล้ว
เจ้ามือชนะ
120นะครับ ลบไป
เริ่มการพนัน
80แดงชนะ3ใบนะครับ มาดูกัน แดงชนะ3ใบเล่น player นะครับ 40เหมือนเดิมนะครับ ผมใจเย็นนะครับ
การพนันเสร็จสมบูรณ์
ผมจะไม่ทบไม่เทนะ ผมจะเดินตาม step ที่ ผมได้บอกไว้คือ1 3 2 4นะครับ ก็พยายามเล่นถ้าถูกครบ4ไม้เนี่ย โอกาสกำไรเราเนี่ยถูกครบ4ไม้เนี่ย10เท่าเลยนะครับ10เท่าของเงินทุนก็คือ
หยุดการพนัน
400เนี่ยเอ้ย40เนี่ย10เท่าก็คือ400ใช่ไหม ลองมาดู Player มี1ครับ โอ้โหบอดเลยอ่ะ อ้าว banker มี1ครับ อ้าวสวยครับมาแล้วครับ7แต้มนะครับ
ผู้เล่น
7 แต้มนะครับ
7 เจ้ามือ 2
3ใบนะ
ผู้เล่นชนะ
น้ำเงินชนะ3ใบนะครับ
เริ่มการพนัน
น้ำเงินชนะ3ใบ3ใบนะครับอันนี้เล่นแดงนะครับ120เนาะ ใช่ไหม120นะ
การพนันเสร็จสมบูรณ์
จะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า จะเป็นอะไรก็ได้ขอให้ได้กำไรก็พอนะครับ หรือว่าจะเป็นเบาหวานเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าพยายามนะครับเวลาเล่นนะครับพยายามเล่นตามเทคนิคนะครับเล่นตามเกมที่เราวางไว้นะครับถ้ามันหลุด
การพนัน
มันอะไรนะครับก็ ควรจะรอนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะครับก็เลิกเลยก็ได้ยิ่งจะดีนะครับ player 3ครับ player 7เอมา โอ้โหคู่4ขอหน่อย3 4มาโอ้โห5แต้มนะครับโดนไม้2ตลอดเลยผม
7เจ้ามือ
เกิดไหมเนี่ย
เล่นชนะ
player ชนะ2ใบนะครับ player ชนะ2ใบตาม player นะครับ
การพนันเสร็จสมบูรณ์
ผมว่าตอนนี้เนี่ย 1 3 2 4เริ่มไม่ได้แล้วนะครับต้องปรับแผนแล้วแหละนะครับปรับแผนการเดินเงินละนะครับ ขอเพิ่มแล้วกันนะครับ
การพนันเสร็จสมบูรณ์
ขอเพิ่มแล้วกันเป็น60นะครับ ทุน300นะครับจะอยู่หรือจะไปนะครับ
หยุดการพนัน
ต้องลองดูแล้วชั่วโมงนี้นะครับ ให้ค่อนข้างที่จะแย่ๆหน่อยละ อ่ะเต็ม10เลยกู1แต้มครับเรียบร้อยโดน8หลังไปอีกนะครับตอนนี้เราเหลืออยู่80บาทนะครับ
เจ้ามือ 1
แดงชนะ 2ใบนะครับมาลองดู
เจ้ามือ
แดงชนะ2ใบนะครับเล่น banker นะครับ
เริ่มการพนัน
ตาม banker ผมขอเทหน้าตักแล้วกันนะครับ ทุน300เนี่ยโอ้โห
การพนันเสร็จสมบูรณ์
เล่นยากนะครับ เล่นยากกดดันด้วยทุนน้อยๆอ่ะกดดันนะครับแต่ว่าถ้าเรามีสติตลอดเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ อ่ะมาเทหน้าตักละ
หยุดการพนัน
เป็นไงมั่ง หรือว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเจาะไข่แดงมันใช้ไม่ได้วะเดี๋ยวต้องไปถามเวลาเขาดีกว่าโหหน้า9มาเอ็ดไป สวยเหลือ2แต้มครับ player มี2นะครับ banker 6นะครับสวยครับ อ้าวผมไม่เดินแบบ1 3 2 4 แล้วนะ
เจ้ามือ 6 ผู้เล่น 2
ผมจะเดินแบบ ที่ใช้ประสบการณ์ล้วนๆแล้วนะครับ
เจ้ามือชนะ
แดงชนะนะครับแต่ว่าเทคนิคที่ผมใช้ผมจะใช้เทคนิคเดิมนะครับแดงชนะ 2ใบนะครับ
เริ่มการพนัน
แดงชนะ2ใบตามแดงนะครับ ขอดูเขาไพ่ประกอบด้วย เขาไพ่ประกอบ2 2มันเคยขึ้น3ขึ้น4อ่ะตามแดงไปอีกครับ จัดไปสัก100แล้วกัน ตามแดงนะครับ แต่ว่าการเดินเงินเนี่ยผมเริ่มจะเดินแบบ ประสบการณ์ผมแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม้ไหนมั่นใจผมจะเริ่มเดินหนักหน่อยนะครับ ทุน300จิ๊บจิ๊บครับ เสียงดังไปปะเนี่ย สวยครับ player 10มาละกง เต็ม10ไป5มาโหเต็ม 10เหมือนกันเอ็ด สวยไหมกูสวยไหมสวยครับ4แต้มนะครับ เอาละครับ banker ชนะ3ใบนะครับ4แต้มนะครับ ตอนนี้เราขาดทุน50บาทนะ3ใบนะครับ banker ชนะ3ใบ banker ชนะ3ใบเล่น player นะครับ โอ้โหกาตัดมีอ่ะจัดไปอีกสัก200แล้วกัน นะครับ ได้ไหมนี้เลิกเลยนะครับ <laughs> ไม่เล่นนานเล่นง่ายๆครับ เอาไว้แก้ Player มาไหมเนี่ย เมื่อกี้ออกคู่ด้วยคู่น้ำเงิน ไพ่เป็นไงแย่ไหมวันนี้ เอ็ดมาละ7 8มา สวยครับ ผมบอกแล้วเจาะไข่แดงนะครับมาจริงนะครับ ทุน300นะครับบวกมาตอนนี้453 52 บาทนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มจะเป็นประเภทที่2แล้วนะครับ <laughs> ผมเริ่มจะเป็นพวกประเภทที่2นะครับ เนี่ย กำไรจะ 100% นะครับแต่ว่าผมยังเน้นย้ำประเภทที่3อยู่นะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้ เดี๋ยวเปิด report ให้ดูก่อนแล้วกันว่าเนี่ย3ไม้ติดนะเราเล่นมาเนี่ยทบไม่เกิน2ไม้นะสังเกตดูนะครับเราเล่นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ไม้นะครับผิดไป1เดี๋ยว ผิดไป1 2 3 4นะครับก็โอเคนะสำหรับเทคนิคดีๆนะครับใครที่ คิดมากนะครับก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับทุน300บวกมาอยู่ที่150 บาทนะครับผมไม่พอใจหรอกผมขอเล่นให้มันสุดแล้วกันนะครับผมรอก่อนนะครับ พูดเล่นโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวนะครับ ผมล้อเล่นครับผมขอเล่นต่อดีกว่าผมขอเป็นพวกประเภทที่1แล้วกันนะครับ
ไม่มีการพนัน